สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากินบักม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานเลยจ้านี่ <laughs> นึกอยากนะจ้าน้ำลายไหลเลย มากินกันเลยค่ะ โอ้ย มีหอมแดงด้วยเนี่ย ยั่วๆเลยจ้ะเนี่ยโอ้กินแล้วน้ำลายแตกแม่จ้า โอ้สิได้กินบ่น้อมื้อนี้ อืม อืม ใส่กะปิน้ำเด้จ้า โอ้โห น้ำดอกไม้มันต้องสุดยอดอะเนาะพี่น้องเนาะ นึกอยากไหมน้ำลายแตกปะๆเลย สดเอาเลยก็ได้มั้ง กินหั่นไว้แล้วจ้ะ โอ้ยคุณน่ะ หอมแดง อือ โอ้โห หอมแดงจ้ะหอมแดงนี่เลย ติ้งตึงตึงเลยน้ำจิ้ม ทั้งสมทั้งแซ่บอ่ะ มาเด้อจ้าผู้ใดงงๆอู้จินจะสดเอาเลยสะใจดี นะ มันแซ่บสุดยอดจริงๆเลย คำโอะๆเลย นะพี่น้อง พริกอย่าเอาเยอะมันเผ็ด อืม อืม นึกอยากไหมจ้ะ อุ้ยสวงวะสวงวะเลย อืม โอ้ย ไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องเคี้ยว กลืนเลยติพี่น้อง กลืนลงไปเลย โอ้ย อืม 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 หายอยากไปเลยบัดนี้ นั่งอยู่น้ำลายไหลเนาะจ้ะ ต้องหากินเลยบัดนี้ น้ำปลาหวาน ใส่หอมแดงมันเข้ากันเข้ากัน นี่ ยั่วๆเลยจ้ะนี่มาได้จ้ะ สมใจอยากเลยบัดนี้ อืม สะใจไปเลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> สะใจไปเลย อืม น้ำดอกไม้อ่อนๆเลยเนาะ ส้มบักคัก แต่ก็แซ่บ อืม แซ่บมากๆเลย โอ้ย แซ่บมากเลย แก้ง่วงได้ดีมาก อืม ป๊าด คำนี้แม่ อืม อืม อุ้ยแซ่บมากเลยจ้ะ กินนึกอยากกินแมว สะใจไปเลย ไปแล้วค่ะสะใจเลยกินอยากกินแมวสุดยอดแซ่บมากเลย สำหรับคลิปกินน้ำพริก กินมะม่วงน้ำปลาหวานกะปิหวานนะจ๊ะ ก็จบลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบนี่นะคะ มีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ